Morning morning ที่เก่าเวลาเดิมไปเลยไป วันนี้ไปออกกำลังกายก่อน <laughs> วันนี้มีคนถามบอกว่า คนที่ปวดขานะคะ ปวดขาใครปวดขามาเลย ใครปวดขาวันนี้ตอบถามตอบคำถามสำหรับคน ที่ทำงาน โยกไปก่อนโยกไปก่อน warm ก่อน warm up ก่อนแล้วก็จะตอบคำถามสำหรับคนที่ปวดขานะคะไปโต้กับ ข้างนอกมองไม่เห็นแล้วขนาด ขณะนี้เจ็ดโมง ครึ่งก็ยังมองไม่เห็น ก็มาออกกำลังกายก่อนนะคะมาออกกำลังกายกับ Vivi ก่อน มา warm warm ก่อนแล้วจะตอบถามตอบคำถามสำหรับคนที่ปวดขา กรดไหลย้อนแล้วก็เอ็นคอร์ดเส้นเส้นคอร์ดไหน ตีกอล์ฟ เอี้ยวตัวไปให้ หนึ่งสอง สามโยกไปเอี้ยวตัวไป คนที่เป็นเส้นเอ็นคอร์ดนะคะเดี๋ยวจะตอบให้ค่ะ เวลาสำหรับคนที่ทำงาน ร้านอาหารใช่ไหมคะร้านอาหารใช่ไหม ร้านอาหารยืนนานบางทียืนเนอะ งานร้านอาหารที่เมืองนอกก็หนักมากนะคะมีแต่จานใหญ่ๆหม้อใหญ่ๆหม้อใหญ่ๆยก ออกวอร์มก่อนเดี๋ยวจะตอบคำถามสำหรับคนที่ ลดกี่กิโลแล้วลดกี่กิโลบอกสิบอกสิ ลดหน้าลดได้ยังหน้าท้องอ่ะ นะคะเดี๋ยวตอบให้เดี๋ยวตอบให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง warm ก่อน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  warm ร่างกายก่อน warm ร่างกายก่อน warm ร่างกายก่อน warm สำหรับคนที่ปวดขานะคะพอเวลา เพราะว่าส่วนมากไปเลยเพราะว่าส่วนมากเวลาไปทำงานที่ร้านอาหารนี้วันนี้ถามตอบใช่ไหม ถามตอบก่อน <coughs> แล้วก็ไปกันเลยกับเพลงมันๆ <laughs> โยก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  สุดยอด อุ๊บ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  dance dance ถามตอบว่าคนที่ทำงานร้านอาหารยืนนานแปดชั่วโมงรู้สึกปวดขามาก ต้นขาใหญ่ใช่ไหม ต้นขาใหญ่ไปเลยค่ะไปเลย ต้นขาใหญ่เดี๋ยว ผ่อนเสียงลงแป๊บนึง ต้นขาใหญ่ใช่ไหมคะ เราถึงบ้าน อันนี้ตอบคำถามแล้วนะคะ อ้าวอุไรอุไร ดูนะคะดูนะคะ คลิปนี้ตอบคำถามให้คุณโดยตรง พอถึงบ้านใช่ไหม ข้างบ้านมีอาจจะเป็นโซฟา อาจจะเป็นโซฟาอย่างนี้ก็ได้นะคะ เราอาจจะ นอน ข้างฝา นอนบนที่นอนก็ยกขึ้นนะคะ ยกขึ้นเลยนะคะ สำหรับคนอันนี้ยกขาขึ้นนะคะ นอนอย่างนี้ยกขาขึ้นอย่างนี้สองขาก็ได้ทีละขาก็ได้ ยกขึ้นกลึงเอาไว้ค่ะ นอนราบกลึงเอาไว้ หมุนปลายเท้าเร็วๆ ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายซ้ายสิบครั้ง หมุนขวาสิบครั้ง อันนี้แก้ นะคะ เลือดก็จะไหลลงมาสู่สมอง นะคะ นอนราบเลย สันหลัง ตรง หมุนไปเลยค่ะ สลับข้างหมุนไปเลย โอ้ รู้สึกสบายค่ะ คลิปนี้สำหรับคนที่ยืนนานๆนะคะ บางคนไม่เคยได้นั่งเลยใช่ไหม ไม่เคยได้นั่งขา เวลาถึงบ้านรีบทำเลยนะ ระวังขาจะขอด ระวังน่องจะใหญ่นะจ๊ะ ใช่ไหมคะโอ้ รู้สึกสบายหมุนหมุนหมุน นะคะ สองขาก็ได้ แล้วก็นั่งตัวตรง เหยียดออกไปตรง เหยียดออกไปเขมวเอาไว้เขมวเอาไว้ นะคะสำหรับคนที่ปวดขา แล้วก็จะทำให้ขา ขาน่องไม่ใหญ่นะคะน่องไม่ใหญ่นะคะ ยกขึ้นสูงๆเลย ยกขายกแขน ฝึกยกขายกแขนบ่อยๆนะคะ สำหรับคนที่ทำงาน ยืนนานๆอาชีพ ร้านอาหาร อาชีพทุกอย่างที่ไม่เคยได้นั่งเลย เดินทั้งวันวิ่งทั้งวัน กลับมาถึงบ้านอย่าลืม นอนเวลานอนในท่านอนก็ได้นอนแล้วยก แขนขึ้นอย่างนี้นะคะ แขนแล้วก็ กำมือแล้วก็สลัดออกไปแล้วท่านจะรู้สึกว่าโอ้ อกด้านหลังก็ต้องตรง รู้สึกว่าจะรู้สึกว่า แขนก็จะหายปวดนะคะ ขานั่งทำก็ได้ นั่งทำก็ได้ขานอน นอนลงไปเลยค่ะ นอนลงไปเลย หรือว่าคนไหนมี นอนบนที่นอนก็ยกได้ค่ะ ทำออกกำลังกายบาย Vivi นี้ แก้ โรคปวดขาได้หมดค่ะ บางคน สิ่งไหนที่ใกล้ๆฝาผนังก็ได้ นอนราบลงไปนี่ พี่จะ นี่บนโซฟาก็ได้เห็นไหม อย่างนี้ทิ้งไว้ประมาณสิบยี่สิบนาทีเนี่ยโอ้ยคุณจะรู้สึกว่า คุณจะรู้สึกว่าสบายขาแขนนะคะ เห็นไหม เห็นไหม ทำง่ายๆสบายที่บ้านนะคะ อย่าให้ขาแขนคุณ อย่าให้ ทำกับอุปกรณ์วิจะออกกำลังกายอุปกรณ์นะทุกอย่างที่ใกล้ตัวนะคะ เอาไปทำดูนะคะเพื่อน โยกให้ตอนนี้เหงื่อ โยกให้เหงื่อออกแล้วก็ไป ทำอย่างอื่น ค่อยไปทำงานเจียดเวลาให้กับตัวเองก่อนนะคะ หมุนลงไปสายลงไปสายลงไป โยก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  แล้วก็ดัดหลัง อ๋อ ดัดหลังแล้วก็สะพานโค้งไงคะดัดหลังนี่ สะพานโค้ง เช็คด้านหลังยืนตรง เหยียดยืด ยืดขึ้น ยืดลง ยืด ยืด มันจะได้ balance แล้วก็กลับมา โค้งลงไป ท่านี้ก็คือท่า ใครเป็นแกว่งแขน ใครกดไหลย้อน สะพานโค้งนะนี่ สะพานโค้งนะ อุ้ย ดังเปียบเปียบดังแป๊บแป๊บเลยกระดูก ยืดสันหลัง บุนขึ้นมานะคะ ยืดลงไปเลยก้มลงไปก้มลงไปสะพานโค้ง ให้เหงื่อทะลักเอามือประสานกันทุ่มลงไป ยกขึ้นมา ทุ่มลงไปยกขึ้นมาขมิบขมวขมิบหน้าท้องเอาไว้ นะคะจะรู้สึกว่าโอ้ เห็นไหมฝึก ถ้าไม่ทำ แขนขาเราก็จะ แขนขาบางคนนะ นะคะ เพราะว่า บางคนเขาเห็นไหม เพื่อนข้างบ้านนี่ <laughs> เป็นฝรั่งแขนขาเขาเป็น เขาอ่อนแรงนะคะเราต้องฝึกแขนขาเราบ่อยๆฝึกแขนขาเราบ่อยๆโยกบ่อยๆรำบ่อยๆนะคะ แล้วก็จะทำให้สุขภาพแข็งแรงดูสิข้างนอกมองไม่เห็นแล้วค่ะ หมอกลงมืดหนาวนะคะไปทำดูเพื่อนๆสายย่อเลยวิวิ สายโยก <laughs> อยากสุขภาพแข็งแรง love love สู้ๆนะเพื่อน ใครที่กดไลค์กด love คนนั้นก็จะหุ่นดีหุ่นสวยไปละค่ะ ไปดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำตื่นขึ้นมาอย่าลืม กาแฟดำน้ำตามไปน้ำบริสุทธิ์นี่น้ำ สองแก้วสุขภาพดี